วันนี้ก็มาทำรุ่นมะพร้าวหลังน้ำลด ดินกำลังเปียกถอนหญ้า รอบโคนต้น บรรยากาศมืดครึ้ม ถอนง่ายอยู่ เรียกเอามันเทศมาปลูกด้วย ได้มาจากสำนักงาน ดีกว่าตัดทิ้ง ชำตามที่ว่างๆครับ คุมหญ้าด้วย นี่รอยมันเทศ หัวใหญ่อยู่ เก็บไม่ทัน ปลูกใหม่ เลยมาทำรุ่นวันนี้ ถอนง่ายด้วย ก็เกี่ยวข้าวค่อยมาตัดหญ้า แล้วฟางคุมอีกครั้งหนึ่ง ฟางน่าจะเยอะอยู่ครับ ข้าวมะลิของแม่ เอามาคุม รักษาความชื้น ต้องหาปุ๋ยไม่ใส่ อัปเดตล่าสุด อันนี้ โคกวย ตอนสงกรานต์ เดือนมีนาแหละก็มาปลูกประมาณ เมษาต้นเดือนเมษา ไม่ได้โตแค่นี้เพราะไม่ได้รดน้ำ รดแค่เฉพาะต้นมัน พอหน้าฝนก็ปล่อยน้ำแช่แบบนี้แหละแช่ ครึ่งหนึ่ง ให้น้ำอยู่ในร่องให้มันซึมเข้ามาในนี้ ไม่ต้องรด มีต้นที่ตามไม่ทันด้วย ใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย เดสมอเล่ไปเลย ปลูกแซมแล้ว มันเทศยังเหลืออยู่ โอเคครับอัปเดตแค่ ขอบคุณครับ